เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลาบปลาดุก ตัวหนึ่งก็ได้บักหลายเลยพี่น้องไอ้กินบ่หมดดอกผู้เดียวนี่ เสร็จเรียบร้อย มืดมืดเลยพี่น้องเลย เสร็จแล้วจ้าผู้ใดสิมากินข้าวก็มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำยาย ทิพย์จ้าลาบปลาดุก ผักกินกับเฮาพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีพี่น้อง ได้หยังกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยบ่ายแล้วยาย ทิพย์เพิ่งพันได้กินข้าวเที่ยงเด้อฮอตไปตลาดมา ไปได้ปลาดุกย่างมาตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ปลาดุกย่างมาหนึ่งตัว พี่น้อง เห็นบ่ เขาเจ้าย่างมาแล้วได้ที่บ่มีบ่ได้ย่าง บ่ได้ดังไฟย่างพี่น้องซื้อย่างมาเลย เป็นท่ายาย ทิพย์กับเผาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจังเอามาขูดล้างเนาะพี่น้องเนาะ ล้างทำความสะอาด สักกัน ยาย ทิพย์ก็สิมาหั่นหอมด้วยพี่น้อง ต้นหอมผักชี ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ยาย ทิพย์สิหั่นซะก่อน หั่นแล้วเอาไปคั่วให้มันหอมๆก่อนพี่น้อง ข่าตะไคร้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ยาย ทิพย์หั่นแล้วจังมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง สับข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปคั่วหอมๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดก็หั่นเรียบร้อย เอามาสับปลาเลยพี่น้อง ยาย ทิพย์สิบ่สับให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ ยาย ทิพย์สิบ่สับให้เห็น เพราะว่าอย่ามันผิดกฎเนาะเห็นมีดเนาะ ยาย ทิพย์สิแกะซะก่อน แกะเอาแต่เนื้อมัน กินผู้เดียวตัวเดียวก็กินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยปลาดุก ก็เดี๋ยวปลาดุกสดมาลาบก็ต้องเอามานั่งย่างอีกสักก้อนหนึ่งบ่ล่ะพี่น้อง ยาย ทิพย์ก็เลยเลือกเอาแบบปลาดุกย่างเลย ต้องมานั่ง ต้องมานั่งย่างอีก ไข่มันเดียวพี่น้อง กางออกเลยพี่น้อง เราก็มาสับเลยพี่น้อง สับซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อสับเรียบร้อยแล้ว หวานมันหอมๆก่อนพี่น้อง เราจะมาใส่ลาบ ไฟแห้งแห้ง ไฟลงไปพี่น้องไฟแห้ง ให้หอมๆก่อนพี่น้องเลย เวลาเขาใส่ลาบมันสิได้หอม ปลายายทิพย์ก็สับไปเรียบร้อยแล้ว เหลืองๆหอมๆเลยพี่น้อง ใส่ปลาลงไปเลยพี่น้อง ปลาลงไปเลย ใส่ ใส่น้ำปลาร้าลง ยายทิพย์ก็คั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปเลยพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไป มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดพี่น้อง เผ็ดง่ายๆด้วยยายทิพย์ หน้าลงไป พอเฮาคั่วนี่ตะไคร้กับตะข่าลงไปแล้วพี่น้องคั่วใส่เนื้อมันลงไปแล้ว มะนาวลง ใบมะกรูดลงไป ต้นหอมผักชีลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง หอมหอม ลาบปลาดุก เสร็จแล้วจ้า ชิมก่อนพี่น้องเพราะว่ายายทิพย์ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วย่านมันเค็ม ชิมชิม พี่น้องเอ้ยไม่ต้องใส่หยังอีกเลย พอดีแล้ว ดีแล้วพอดีแล้ว เอามะนาวจักหน่อย มะนาวพอ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้า